ข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ตั้งค่ายกลป้องกันซะ ไม่งั้นไม่มีใครในหมู่พวกเราที่จะผ่านไปได้ ใครกล้าไม่เชื่อฟัง ข้าสามารถตัดสิทธิ์เจ้าโดยตรงโดยไม่ต้องพึ่งอสูรหมาป่า เวรเอ้ย ให้ตายสิ มาจบมันกันเถอะ
ข้าอยากเห็นว่าเจ้ากำลังจะทำอะไร ถ้าเจ้าไม่ผ่านการทดสอบ เจ้าคงไม่มีโชคในท้ายที่สุด
ตอนนี้ แม้ว่าอสูรหมาป่าถูกหยุดไว้โดยพวกเขา พวกเขาคงหยุดไว้ได้ไม่นาน ข้าต้องรีบลงมือ ธงปีศาจเทวะ ค่ายกลสังหารเต็มรูปแบบ โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ย วิธีนี้น่ากลัวจริงๆ แข็งแกร่งมาก อสูรหมาป่าไม่สามารถสู้กลับได้เลย
ตราบใดที่เราป้องกันมันไว้ เราจะผ่านการทดสอบนี่อย่างแน่นอน หืม ของสิ่งนั้นคืออะไร ดูเหมือนธงนั่นคือสมบัติ และมันสามารถดูดอสูรเข้าไปได้
ดูเหมือนมันจะเป็นสมบัติของพระโพธิสัตว์ แต่มันดูเหมือนสมบัติธรรมดา และมันก็ใช้งานเหมือนสมบัติปราบปีศาจของเรา
ไม่ ไม่ใช่ สมบัตินั่นต่างจากของเรา มันสามารถชำระล้างปีศาจ และข้าคิดว่าสมบัตินั่นดีมาก
หนึ่งชั่วโมงต่อมา ช่วยด้วย
ไออสูรเวร ใส่หัวไปนะ อย่า อย่าเข้ามา
คนที่ปกป้องข้าไม่ได้สูญเสียมากนัก แต่สามคนที่เข้ารับการทดสอบที่อยู่ที่อื่นไม่อยู่แล้ว มันเป็นการทดสอบที่ยาก ต้องขอบคุณการช่วยเหลือของพวกเขา ในเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ค่ายกลสังหารราชาปีศาจได้เพิ่มขึ้นจากเก้าเป็นสิบสอง แน่นอน ข้าไม่ได้แค่ยืนเฉยๆ แต่ข้าก็ปกป้องพวกเขาด้วยเช่นกันมันจบแล้วหรอ?
การทดสอบนี่ทำข้าผิดหวังจริงๆ เจ้าทำผลงานได้แย่มาก มีผู้เข้ารับการทดสอบ สามหมื่น คนในตอนแรก แต่ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้น นี่เป็นชั้นเรียนที่แย่ที่สุดที่ข้าเคยเห็น ต่อไปเจ้าจะเผชิญกับบททดสอบที่สอง
อะไรนะ มีบททดสอบอีกหรอ อะไรกันวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราได้เข้าสถาบันมังกรสีเขียวแล้วหรอ ทำไมเราต้องเข้ารับการทดสอบอีก นี่ไม่ยุติธรรม
มีใครจะคัดค้านอีกไหม บททดสอบต่อไป เจ้าจะถูกส่งไปที่โลกแห่งสงครามลวงตา ที่ซึ่งเจ้าจะได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตาย และเจ้าต้องเอาชีวิตรอดในโลกสงครามลวงตาให้ได้ แน่นอน โลกสงครามลวงตาไม่ใช่ของจริง และสถาบันมังกรสีเขียวจะประเมินศักยภาพของเจ้าตามผลงานที่เจ้าทำไว้ในโลกสงครามลวงตา หลังจากที่เจ้าผ่านการทดสอบโลกสงครามลวงตา คนที่มีคุณสมบัติจะได้เข้าโรงเรียนทหารโดยตรง
อะไรนะ โรงเรียนทหารเหรอ แต่ตอนแรกเราต้องการเข้าสถาบันมังกรสีเขียวนะ ทำไมนี่ถึงเป็นการทดสอบเพื่อเข้าโรงเรียนทหารล่ะ นอกจากนี้ คนที่เข้าโรงเรียนทหารต้องไปยังสนามรบ
มีเหตุฉุกเฉินในอาณาจักรมังกรสีเขียว และกองทัพต้องการบุคลากรอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้น สถาบันมังกรสีเขียวเลยได้ควบรวมกับโรงเรียนทหาร
สถานการณ์นี่ไม่เอื้ออำนวยสำหรับข้าจริงๆ ข้ามาถึงจุดนี้แล้ว ข้าจะอาสาสละสิทธิ์ได้ยังไง
ถ้าข้าพลาดโอกาสนี้ ข้าไม่คิดว่าจะมีโอกาสอื่นได้เข้าสถาบันมังกรสีเขียว ให้ตายสิแน่นอน แม้ว่าการทดสอบรอบที่สองยากกว่ารอบแรก สถาบันก็จะให้สิทธิพิเศษเจ้าบางอย่าง สถาบันจะให้รางวัลเจ้าเป็นยศทางทหาร โดยขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการทดสอบนี้ ตอนนี้มาเริ่มการทดสอบที่สองกันเถอะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ